ค่ะตอนนี้นะคะนุ้ยขอเป็นคนลองทำดูบ้าง
ได้เลยได้เลย
แต่ตอนนี้ก็รู้ด้วยว่าโซเฟอร์กำลังระแวงนุ้ยมากเลยเพราะนุ้ยก็ระแวงเขาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่อ่ะสมมติเราดอมก่อนว่าเราไม่รู้สึกจี้ละ
อ่ะ ค่ะ
ตอนนั้นจี้ละ เอามือจี้มาก่อนเลยปั๊บอ่าปั๊บเนี่ย
อืม
ขาเปิดตกใจฮะแล้วก็ยันจับมีดไป
ปึ๊บ ปึ๊บอ่า จับมีดมา
ดันดันไปหาตัวไปปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายอย่างง่ายขึ้นไปเงี้ยเออเดี๋ยวดันปุ๊บเลย
ปึ๊บ เสร็จฉันละแก
อ่าจี้เลยจี้ไปแล้วมือยางจี้ออกออกนอกข้างออกนอกก็จี้ใหม่บนนอกนี้
เฮ้ย เอาออกได้ไหมคะอันนี้ ออกนอก อ่ะให้ปาดจักแร้เบาๆ
อ้อมใหม่อ่าจี้มาปั๊บจิ้มจิ้มคอจบไปเปลี่ยนมือนี้มาฟ้าผมเลยฮะ
เฮ้ย
อ่าจับบิด
ฉันจะจับแกตัดผมเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ย
บิดกลับไปบิดกลับไป บิดกลับไปแล้วนั่งหลังแทนอ่านี่ขับรถไปเลย
ขับไปห้วยขวางห้วยขวางไปส่งถึงที่
อ่าส่งบ้านฉันด้วย
เอาคนเยอะๆส่งเยอะๆ
อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยง่ายกว่านะฮะง่ายกว่า
อ๋อ แต่ว่าจริงๆต้องฝึกจนคล่องตัวถูกไหมคะ
เพราะมีดเนี่ยมันคืออาวุธของเขาไง ถ้าที่เปลี่ยวเราก็หักแขนเฉยๆถ้าไม่เก่งจริงอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไล่เราได้ก็ตามมาเจอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องควรจะเป็นคนบังคับเขา นะครับถ้าแทงก็ตายก็ได้แต่ถามว่าเราจะทำบาปไหมอ่ะ
อืม
ถ้าตกใจเราเชือดจุ๊บจบเลย เราก็ต้องรอรอขับรถได้เป็นอีกยุ่งเลย อยู่กับผีทั้งคืน ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้ม
ไม่ใช่ว่าพอจัดการเออกลัว
กลัวผีไงเดี๋ยว
กลัว
น่ากลัวเพราะนั้นเนี่ย
อืม
ที่ให้กลับบ้านเลยคนถ้าเราเป็นจิกนั่นๆว่าไม่กล้าแน่นอนไม่กล้านะครับ
ค่ะอย่างนี้ต้องไปฝึกด้วยนะเพราะว่ามันจะต้องคล่องไม่งั้นอุตส่าห์จังหวะดีมากจับพลาดไปจับมีด
ทั้ง ใช่
แย่อีกถ้าเกิดการ
จับมีดไม่กลัวฮะถึงจับมีดแล้วขยับมีดดึงมีดเลย มีดได้จับเป็นดึงไม่ออกนะครับ ถ้าเงี้ยดึงออก
หนูกลัว
จับปั๊บเนี่ยมีทางออกจับแบบเนี้ย
อืม
ไม่มีทางดึงออก
ต้องไม่จับคมมีด
แต่ถ้าจับเป็นจับข้อมือนิดเดียวดึงไป
ค่ะจับข้อมือเซฟสุด
แล้วคุณก็รูดเนี่ยพิธีกดเนี่ยไม่ใช่ดึงเฉยกด หลุดเองครับ
ค่ะ
อย่าไปอย่าไปทำแบบนี้นะอย่าไปทำแบบนี้ ไม่เอา
ต้องมีสติมากๆ
ต้องดันไปหาเขาจะหลุดเองเลยหลุดเองครับ
หนูเชื่อว่าหลายคนอาจจะสติแตกโทษนะคะคุณครูอาจจะแบบพอมีดมาปุ๊บเฮ้ย
ใช้แรงน้อยมากครับ
อย่างเงี้ย
เออร้องดังนะโจรตกใจเอง
ต้องดูดีๆต้องดูดีๆเมื่อกี้ลองไปแล้วนะคะก็จริงๆไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่คราวนี้ต้องให้น้องลองบ้างเพราะอย่างเราเราอาจจะแบบดูเหมือนผู้ชายไง
ครับใช่ ใช่
ต้องลองดูว่าน้องเขาจะจัดการกับสถานการณ์นี้ได้หรือเปล่า
อ่าได้ได้ได้
ลองเลยค่ะเดี๋ยวหลบให้นะคะ
หยุดก็อย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าตกใจก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเออแบบจะมีของก็ให้ไปจะเอาอะไรจากฉันนะไม่ต้องจับเลยคุณเก่งมากเลยนะเฮ้ยอย่าให้เขารู้ตัวเราเป็นพี่จะเอาอะไรก็บอกยอมรับเลยแต่มือต้องวางและตาต้องระวังแล้วว่าเป็นยังไงเขาไม่แทงนะตอนเนี้ยแล้วมือใกล้ตัวฟ้าปุ๊บทางมือปุ๊บคิดบิดตรงนี้เลย
อ่าคว้าให้ถูกนะ
อ่าบิดเลยไหมบิดแล้วมือนี่ช่วยจับเลยสองมือเลยจับดันก็ค่อยดันไปหาตัวเขาหักข้อมือไป หักข้อมือไปอ่าดันไปหาเขาเนี่ยดันไปหาแรงๆกัดแรงๆเลยพอดึงหลุดมาแล้วเจ้าเนี่ยจี้คอ ลากนอกลากนอกปักจี้คอนอกเลยจับมืออย่าปล่อยตัวนี้ ถ้าอย่าปล่อยเพราะจะทำเราได้พอจี้คอเนี่ยจี้ให้ได้คมเข้านะครับ
เรา เราจี้เอาคมเข้าค่ะน้องแหมจี้เอาคมหลบด้วยใจดี
เออ นะครับ ทีนี้เอานอกแล้วหนูก็เปลี่ยนมือจากเนี้ยมาจับผมเลยดึงผมโทษที่อ่าได้ครับแล้วบิดคอไป
เออ ลึงผมเลย
อ่าเปลี่ยนที่นั่งเลยครับ
เป็นที่นั่งอ่า
เนี่ยปล่อยแล้วบอกขับรถส่งเราไปเลย
กับกระทุ่มแบน
อ่ากลับทุ่มแบนไปเลยไหม่ต้องเข้มนะเมต้องเสียงดังๆเลยกลับกระทุ่มแบนไปเลยไม่ยอมนะส่งนี่
นี
กับกระทุ่มแบนค่ะ
อย่างนั้นเชือด
ไม่งั้นเชือด
ดังนั้นเวลาจับข้อมือกับจับมีดก็สำคัญนะเพราะว่าแรงน้องเขาอ่ะสู้อาจจะสู้แรงผู้ชายไม่ได้
ต้องสำคัญ ใช่
เมื่อกี้ดูแรงจับเวลายื่น
เพราะเพราะช่วงจับอ่ะหนูจับใหม่ช่วงจับต้องต้องจับอย่างนี้นะโทษนะโทษนะหนูจับมือคนจับแบบอย่างนี้เลยนะครับแบบจับปลาช่อนอ่ะเออบิดเลยนั่นแหละเต็มที่เลยเนี่ยแล้วก็มือลูบไปหาจับออกไป
พอแย่งมีดเนี่ยน้องจะแย่งลำบากนะ อ่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสู้แรงเขาไม่ได้
ให้ได้แล้วแล้วจี้คอทันที เออ
ลองใหม่ลองใหม่
เออลองเลยเหมือนคุณคั้นมะพร้าวเต็มที่เลยงานพับบิดอ่าแล้วก็ลากมือจับกดไปเลย
ปุ๊บ หักข้อมือเขาน่าจะได้เปรียบกว่านะคะ
อ่าใช่ใช่แล้วจี้จี้ให้แน่นๆไป
ปุ๊บนี่
อ่าไปแล้วจี้เออนั่นเลยอย่างนี้เลย
เหมือนแต่งหน้าเค้กเลยน้องเขาปาด
อ่าเนี่ยปาดเลยให้รู้เราเอาละเราละแบบเนี้ย
อ่า
แท้จริง
กระทุ่มแบนด้วยบอกเขากลับกระทุ่มแบน
อ๋อ
กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบน
กับกระทุ่มแบนค่ะ
เออ แต่คราวนี้ดีกว่าครูถ้าสมมุติเขาไม่ได้มีมีดแบบนี้เพราะว่าอย่างกรณีน้องเขาโดนบีบคอ
อืม
คราวนี้เราจะให้ทำยังไงให้เราหลุดจากมือของเขาอ่ะ
มันจะถ้าขึ้นมามันขึ้นยากมีตรงนี้อยู่มันมือเดียวบีบไม่ได้อยู่แล้วถ้าบีบมือเดียวไม่ต้องห่วงเลยว่ามันมีประโยชน์
ค่ะ
ก็ใช้หลักเดิมได้นะหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าอืม
ใช้ตัวนี้จับจับให้แน่นเนี่ย ถ้ากลัวมือเดียวมันสองมือเลยประกอบแล้วดันก็หลุดเหมือนกัน
อ่าถ้ามือเดียวง่ายไม่ยากมากค่ะ
ใช่ไหมมือเดียวง่ายเพราะว่าถ้ามือเดียวต้องต้องแข็งแล้วใช่ไหมงั้นเราสามารถที่จะ
ค่ะ
บิดเหมือนพนมมือจับให้ร่องมือเนี่ยเกิดจับเนี่ย มันจะมีแรงบิดมันงั้นมันจะลื่นๆเราใช่ไหมให้จับบิดไปเงี้ยมันก็จะหลุด เนี่ยอยู่กับเรา
ค่ะ
แน่นเลยจับสองมือก็เจ็บเจ็บแล้วแค่นี้เจ็บแล้วนะครับอย่างเงี้ยเราลองบังคับได้บังคับไหนก็ไปตามเราหลุดไม่
ค่ะ
อ่า
ได้
แต่จับให้แม่นนะคะจับให้ให้มั่น
นะครับเนี่ยแล้วก็ถึงเวลาก็สามารถเอื้อมมือไปฟ้าผมได้เหมือนเดิมแล้วฟ้ามันก็ต้องอยู่กับเราเห็นไหม
นี่
ถ้าล็อกคอก็อยู่กับเราหักคอจิกคออยู่กับเราเห็นไหม เล่นได้หมดอะตาเตอเราเอาไว้ไม่เอาไว้ละ ก็คือบังคับให้มันอยู่ไม่ได้กับเราอย่างนี้แหละมันไปกันเห็นไหม
แล้วถ้าสองมือล่ะคะ
สองมือเนี้ยมีสองกรณีคือถ้าคุณพนมไว้เป็นดูนะหลุดเลย
อืม
เห็นไหมเพราะมือคนเนี่ยมันจับเนี่ยแรงเนี้ย เนี่ยเราพนมมือขึ้นเป็นริมแล้วไม่ใช่อย่างนี้นะหลุดเลยนะครับเป็นริมหลุดเลย หลุดเสร็จก็เราก็เอาคืนตา
อืม คือไม่มีการนัดกันก่อนด้วย
ไม่ต้องนัดไม่ต้องนัด
อันนี้เลยสมจริงมากเออ
ใช่แต่ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยเราบอกจับแล้วบีบเลยที่แบบงั้นต้องหักลงเลยเรียบร้อย
โอ้ อืม
นี่ก็หักแขนนอก มันง่ายๆคือแค่คุณยกมือเสยผมก็หลุดแล้วหลุดตีโป๊ะหลับหัก เนี่ย
อืม
คือมันง่ายๆไงถ้าเราเข้าใจหลักการมันนิดเดียวหลุดแล้วบีบเนี่ย หลุดเนี่ยไม่มีคอละ อันนี้ยังบีบอยู่ก็เหลือเดียวอาจจะสองข้างเอาเขียนอย่างนี้ก็ได้ล็อกคืน นะจริง
อืม
ก็อยู่กับเราหมด
เดี๋ยวหนูจะลองทำบ้าง
อ่ะคนหนองมือ
หนูเลือกท่าง่ายก่อน
อ่ะที่ให้ลองดูครับ
เฮ้ย แล้วอะไรต่อดีคะครู
เป็นเล่มนะครับเป็นเล่มนะครับเป็นเล่มให้เป็น
พอเป็นริมพอเป็นริมเสร็จปุ๊บเราหลุด
อ่ามันจะเป็นเล่มแหวกไป ปั๊บ
สมมติปึ้งหลุด
ปั๊บ พอหลุดปั๊บฟ้ามือนี้มือจิ้มตามือนี้
อืม
มือนี้มาตาเลยปึ๊บ
ถนัดเลยอ่ะเออ
เอ อ เต็มเต็มคือลูกตาเต็มจิกเลย
เต็มเต็มแค่นี้ อ๋อโอเคแล้วก็
คือเรา ที่ให้เอาลูกตาก็จับเพราะว่าผู้หญิงแรงน้อยจุดสำคัญบังคับก่อน
ค่ะ
ถ้าไปต่อยเขาอย่างอื่นไม่ได้
ก็คือเราต้องเลือกจุดอ่อนของเขาเลยลูกกระตาขอหนูลองแบบนี้ด้วยได้ไหมคะอันนี้ค่ะ
ที่เขายอมเราจริงๆเลย อ่าได้
อ่า ปุ๊บ
ชักมือขึ้นแล้วก็เอาแขนนี้ไขว้ลงไป ชักให้เลยเลยแล้วแป๊บ
เราจับยังไงก็ได้ถูกไหม
อันนี้หักอันนี้หักอันนี้จับให้หักระดับให้ลงปึ้งดันกันลง
แต่อันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะที่หนูทำ
ลงไปข้างหงายท้องเลย
<laughs> เสร็จฉันละแก
มันจะเป็นเหลี่ยมปั๊บลงตรงเลย
เออ ค่ะ วันนี้ให้น้องลองทำดีกว่า เพราะว่าลองดูว่าอันนี้เรียกเป็นแรงผู้ชายแล้วกันนะคะ
ใช่
ให้น้องก็เป็นแรงผู้หญิงจริงๆ
โอเค
อ่า ให้น้องลอง อย่างน้องไม่เคยฝึกอะไรมาเลย
อือฮึโอเค
อ่า อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของการจำลองสถานการณ์ให้น้องได้ลองป้องกันตัวนะคะ
ดีครับถ้าหนูจำได้ก็ใช้งานได้จริงฝึกให้
ค่ะ
มันฝึกไปอ่ะลองดูนะครับเอาเป็นมือเดียวก่อนอ่าเนี่ยทำยังไงจับปั๊บอ่ะคุณฟ้าจับแล้วบิดนั่นแหละครับ
นี่ อ๋อจ้า
เนี่ยใช้แรงกดดึงผมให้ชัดเจนกระชากมา
ผิดมือปะคะ
ผิดมืออย่างนี้ถ้าจับแล้วไม่ปล่อยปล่อยไม่ได้เขารู้ตัวดึงมาก่อนได้เหมือนกันดึงไม่ได้เลยเห็นไหมจะดึงสักอย่างไงก็ได้ไหมเพราะมันจับติดแล้วผมเป็นสองที่ดึงแล้วสลัดยากดึงบังคับคนง่าย
แล้วถ้าเขาหัวโล้นล่ะคะ
ตัวร้อนก็ดึงหูเลย
ดึงหู
ดึงเลยเลยครับลองเลยครับ
ดึง
น้องบอกขอเลือกดึงหู
นี่ดึงฝั่งนี้คุณนี่มาเอง กดไปนี้รูอยู่เราเลย
หนูไม่น่าถามเลยอ่ะเกรงใจพี่
ดึงกับแม็กเลยกับคอ
อ่าถ้าไม่มีผมเราก็ดึงหูแทน
ก็ตาก็ได้ฝักตามาเลย
ควักตามมาเลย
ใช่เมื่อกี้ทำเมื่อกี้ว่าเราเราสามารถมาฝั่งอ้อมได้นี่ก็เรามานี่ก็เรียบร้อยแล้วมากับเราเห็นไหม
ค่ะ
ง่ายๆเลย อ้อม
อ่าลองสองมือสองมือ
สองมือเมื่อกี้มือเดียวบ้างนี่สองมือที่ทำยังไงใช้ถ้าสองมือใช้พนมมือกระแทกเข้าไปแบบนี้ถ้าเป็นริมนะที่บอกเมื่อกี้นะครับ เออ นะครับแล้วก็ฟ้ามือจับแล้วก็จิ้มตาเหมือนเดิมปุ๊บอ่าแล้วดันไปนั่นแหละอย่างเงี้ย
อ่า ลองฝึกที่บ้านได้เลยเพราะว่าไม่ได้ยากมากแต่ต้องระมัดระวังด้วยกับผู้ฝึกนะคะไม่ใช่
ที่สองตาก็ ใช่ใช่ใช่ ก็กับคู่ฝึกกับคู่ฝึกเราโดนตาก็ต้องระวังแค่ดันคางก็รู้แล้ว
อ่าต้องฝึก ค่ะ
จับให้แน่นนะครับไม่ยากนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่หนูอยากจะถามอย่างหนูเนี่ยผมยาวมากหนูอาจจะแบบ
อื ม
กำลังจะออกจากรถ
โดนกระชากผมเลย
จะรอดแล้วโดนกระชากผมแล้วคราวนี้หนูจะเอาตัวรอดยังไงดีคะ
อ๋อ อ่าแล้วครูไม่มีผมทำไง ก็ต้องแบบวิธีการนะคือให้ม้วนตัวกลับมา
ม้วนตัวกลับมา
อ่าวิธีดึงผมเนี่ย ตอนถ้าสมมติว่าไม่ได้คือสมมติว่าเขาดึงผมแล้วไม่เป็นไรดึงไปเนี่ยเราอยู่เงี้ยโอเคยอมอย่าอย่าไปสนใจบิดตัวนิดนึงกลับกลับให้แน่นนะกำมือข้อมือให้แน่นตรงเนี้ยแล้วบิดตัวหักข้อเลยผมขึ้นไม่เคลื่อนเลยครับ ไม่ใช่ไปดึงผม
แล้วทำยังไงถึงจะหลุดอะคะ
ก็หลุดแล้วเนี่ยหักก็หักแล้วเนี่ยคือเนี่ยแล้วเนี่ยบิด ก็ปล่อยอยู่แล้วไม่ปล่อยหักข้อมือเลย ข้อมือมันย้อนกลับฮะ
อืม
คืออย่าอย่าดึงออกจากเราออก เหมือนเขาดึงเสื้อเราเนี่ยอย่าไปดึงอย่าไปช่วยเขาดึงเสื้อนี่คือผมแล้วเนี่ยอย่าไปดึงเสื้อสร้อยขาดก่อนแล้วปบแล้วปบปั๊บเนี่ยเนี่ยปั๊บเนี่ยตรงนี้จะแข็งตัดลงไปตัดเนี่ยมือเจ็บหักด้วย
คุณลองไหมครับ
ถ้าตัดไปข้อนี้ถูกตัดแล้ว
อืม
ตัดนะครับ
คือทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ในท่าที่เขาฝืนธรรมชาติแล้วไม่สามารถไปต่อได้อ่า
ตรงนี้เราคือ ใช่ใช่ ใช่ พอเราเป็นก็มาเท่านี้ลองเริ่มปล่อยก็คลายก็ลงเลย
ค่ะ
แล้วมือฟ้าผมเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ผมหรือหู
ผมหรือหูก็ได้
ถ้าหัวโล้นก็ดึงหูถ้ามีผมก็จิกผม
อ่าหรือลูกตาก็ได้ใช่
หรือลูกกระตาก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ นะครับให้ดึงไว้
ค่ะอย่างกรณีผมยาวอีกรอบหนึ่งนะคะอยากอยากดูชัดๆว่าตอนแบบ
อืม
อ๋อนี่
ต้องต้องดึงผมใครครับต้องเราต้องลองเอง
ต้องลองเองฮะเดี๋ยวสอนให้
มือนี่จะคว้ามาอย่างเดียว
อ่า
ต้องลองเอง
จะจิกหัวพี่อย่างเดียวเลย
ใช่ ให้ฟ้าข้อมือค่อยแน่นเขาฟ้าจับมาเขาจับผมหลังหันหลังมาไปวิ่งหนีแล้วปั๊บ
อ่ะ เฮ้ยอย่า
ปั๊บฟ้าหงายปั๊บข้อมือเขาเลยกดปิดไว้แน่นๆ
อ่ะ สมมติ
ทั้งสองมือ
ฉันจะไปแล้วนะปล่อย
ฟ้า สองมืออย่าฟ้าผมฟ้ามือข้อมือแล้วกดให้แน่น
สองมือ เอาคว้ามือเขา จดไว้
อ่าแล้วคุณก็บิดตัวบิดตัวให้ให้มันแค่บิดเงี้ยให้ข้อมืออยู่เงี้ยเห็นไหมกดให้แน่นเนี่ยแล้วคุณงัดตัวขึ้นยิ่งเจ็บนะเนี่ย
อ่าค่ะ
เนี่ยเขาจะตบทันทีเลย
เจ็บยังคะ
ยังไม่
เจ็บยัง
ต้อง
เจ็บยัง
อ่า
ยังไม่เจ็บ
รอบก็ได้หมุนอีกรอบหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกรอบ
อ๋อ
อันนี้แน่หงายท้องเลย
เจ็บยัง เจ็บยังเอาเจ็บแล้วนี่ปึ๊บปึ๊บเออ
อันนี้เรียบอันนี้เรียบร้อย คือเราบิดเกลียวให้เขาอยู่ไม่ได้เลยแต่กระดูกคนบิดได้บางจำกัดนะ
อ๋ อ ทุกอย่างมันมันมันเร็วมากเราก็ต้องมีสติ แต่ให้รู้ว่าทำอะไรก็ได้ให้เขาอยู่ในท่าที่ฝืนธรรมชาติ
คือท่านี้เป็นท่าพิเศษนี่ต้องฝึกสักนิดนึงเราต้องรู้ว่าจับแล้วตึงแล้วรู้ว่าเขาเจ็บด้วยนะคนที่เรียนวิชาจะรู้ว่าเจ็บ
ค่ะ
เพราะมันตึงทุกจุดวันนี้จับธรรมดามันไม่รู้เรื่องหรอกดูไม่รู้
อืม
เข้ามา
แต่คนจับตึงเขาจะรู้ว่าเจ็บละ
ค่ะ
จะรู้ว่าเจ็บแค่นี้เขารู้แล้วเจ็บแล้วเจ็บมากกว่านี้ก็จะเจ็บมากขึ้นเนี่ยมันรู้จักเกลียวแล้วถ้าอย่างเงี้ยไม่เจ็บไงไม่เจ็บ
ค่ะ อันนี้ไม่ได้แอปใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ที่เมื่อกี้
ต้องลอง
อ่า
เจ็บจริงใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเค
ต้องต้องลองครับต้องลอง
เดี๋ยวป้าให้
คิดว่าช่วย acting
เดี๋ยวป้าให้เพราะเพราะมือคนอาจตัวเนี้ยไงก็ไม่เจ็บไงไม่เจ็บเนี้ยเริ่มรู้สึกแล้วนะเริ่มรู้สึกแล้วมันต้องลงแล้วต้องนั่งย่อแล้ว
เจ็บจริง
ใช่ไหมอย่างเงี้ยต้องย่อย่อ
เมียว
เพราะมันมันเป็นอาการของการตึงของของกล้ามเนื้ออยู่แล้วไงหลักการอ่ะถ้าบิดแค่นั้นมันไม่เจ็บเฉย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 พอตึงเนี้ยอ่ะเริ่มเจ็บ
โอเคขอหันที่เดิมหันกลับมามุมเดิม
เริ่มเจ็บเนี้ยเริ่มเจ็บเนี้ยนะ
มุมเดิมครับ
เนี่ย อ่ะจะเริ่มเจ็บเรื่อยๆไม่ไหวตบนะครับตบขา เออ
นี
คือมั่นตึงไงมันตึง
สั่งได้ด้วยไปไป
<laughs> เพราะมันตึงแล้วจะเจ็บถ้าเลยจะจะเป็นการเดาะหรือหักไป
อืมแต่
ต้องเลี้ยวต้องรู้กัน
ตอนนี้เราก็คุยกันสนุกสนานมาก แต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันไวมากแล้วก็
ใช่
สำคัญเลยค่ะย้ำเลยสติล้วนๆสติล้วนๆนะคะ
สติสติสติ สติ นึก
น้องจะลองด้วยไหม น้องบอก
ได้ลองดูเลยเนี่ย
อ่า
มันน่าน่าเล่นเพราะผู้หญิงเนี่ยไงก็ตีกันต้องจิกผมอยู่แล้ว
ใช่ยังไงผู้หญิงก็ต้องโดนจิกหัวแน่นอน
เพราะว่าจิกผมนี้จิกผมนี้ต้องใช้หมดนะฮะ
โอ๊ยตาย
จับผมไหม อ่าจับผมไว้ฟ้ามือเขาเลยฟ้าสองมือแล้วบิดตัวให้กลับให้นั่นแล้วบิดบิดอีกบิดอีกบิดอีกเอาบิดจนเขาอยู่ไม่ได้เลยไหมผมก็ล้มเอง้
อ่า โอ
เออ
เจ็บแล้วไม่ต้องถามด้วย
คือไงก็ลงพื้นอยู่แล้วเขาพยายามตามคนอีกยังตูมแล้วเร็วบิดให้เร็วอ่ะ
ถ้าบิดเร็ว
รับรองอาจจะข้อหลุดด้วยซ้ำฝึกไว้
อืม
หลังจากที่ได้เริ่มเรียนรู้ทักษะป้องกันตัวมาแล้วนะคะ ก็ทำให้เรารู้แนวทาง รู้วิธีการป้องกันขั้นพื้นฐาน เท่าที่เห็นตอนนี้ก็ไม่ยาก ก็น่าจะทำได้ค่ะ
ค่ะแล้วจากเมื่อกี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอ่ะสมมุติว่าปลอดภัยจากการทำร้ายในรถแท็กซี่แล้วปลอดภัยจากการดึงผมแล้วจะออกไปนอกรถแท็กซี่
โอเคเมื่อกี้ถ้าเรากลับบ้านกลับแรงพ่อจี้แล้วนะ
อ่า ค่ะ
จบแล้วนะครับแต่ว่านี่คือถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เราวิ่งออกไปนอกแท็กซี่หรือว่าหลุดจากการถูก
ค่ะ
ทำลายแล้วเราหลุดมาได้เนี่ยถ้าเป็นที่เปี่ยวแนะนำว่าอย่าวิ่งไปไกล
อย่าวิ่งไปไกล
เพราะเราวิ่งไม่ทันแท็กซี่แน่นอนหรือว่าขับรถตามด้วยซ้ำ
อ่า
ใช่ไหมเพราะนั้นถ้ามีคนเยอะโอเคออกได้วิ่งไปหาความช่วยเหลือนั้นระหว่างเนี้ยใช้ใช้แบบเล่นเด็กอะเล่นไล่จับกันรอบๆเสาอะ เพราะนั้นคุณก็แท็กซี่คือต้องหลบละวิ่งไปหลบไปหลบไปเขาจะวิ่งเอาเถอะคุณแค่นั้นแหละ
อืม
อย่าลืมว่าเขาวิ่งเพื่อล่าเราเป็นเหยื่อ
อืม
แต่เราวิ่งเพื่อเอาชีวิตรอดมันต่างกันความอดทนต่างกันแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้ความหื่นความอยากได้จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเริ่มเหนื่อยเริ่มเบื่อเราก็ร้องด้วยก็ได้วางร้องไปเรียกไป ยังอยู่ทั้งคืนข้าอยู่ทั้งคืน สองวันก็สองวันด้วยกันดูสิใครทนกว่ากันเพราะชีวิตเราไง
อืม ค่ะ
จนมีคนมาเจอ
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปวันนั้นค่ะ แล้วเราก็จะดูกันว่าน้องเขาจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างที่ครูแนะนำไว้หรือเปล่า
ได้
ไปพบกันเลยค่ะ อ่า
จับนิ้วจับเออนั่นแหละปั๊บจับปุ๊บกดเขา
ฟึบ
ชักออกมาดึงเข้ามาเออไปอยู่หลังหลังชั้นนั่นรับแล้ว
นี่
ดึงลังไว้เลยเต็มที่เรา
โหดูเก่งเลย ดูแบบว่ามีวิชาป้องกันตัวอย่างดีคราวนี้ลองแบบสองมือไหมคะลองแบบสองมือว่าสามารถใช้การได้จริงไหมทำได้ไหม
อ่า ได้ไหมเออ เก่งสู้แรงปุ๊บแทกแรงปุ๊บเออแบบจับตาก่อนเลยปุ๊บนะพลิก
อ่า
อ่า
นี่ อันนี้เลือกวิธี
ใช่
ผลักหน้าหนีไป
E-Fight Tip E-Fight Tip ในวันนี้เราขอแนะนำอุปกรณ์ป้องกันตัวแบบพกพา Personal Alarm ครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้าย หรืออยู่ในภาวะคับขัน คือเมื่อดึงสลักหรือกดปุ่ม อุปกรณ์นี้ก็จะส่งเสียงดัง โดยมีระดับความดังตั้งแต่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบลเลยทีเดียวครับ ซึ่งจะทำให้คนร้ายตกใจหนีไป หรือมีผู้ได้ยินเสียงสัญญาณ เข้ามาทำการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนั่นเองครับ และในบางรุ่นยังมีอุปกรณ์เสริมที่สามารถส่องสว่าง ไว้ใช้ส่องตาคนร้ายให้แสบตา ตามัวไปชั่วขณะ เพื่อใช้เป็นโอกาสในการหลบหนีได้ด้วยครับ ปัจจุบันอุปกรณ์ชนิดนี้ก็มีการออกแบบให้ดูทันสมัย น่ารัก พกพาง่าย สามารถพกพาเป็นแฟชั่นได้เช่นกันครับ